นี่เป็นสหเดชะที่แบบฮาร์ปสวยมากๆเพื่อนๆดูมีฮาร์ปด้วยนะนี่คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งขาวค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆนี่ ว้าวสวยจังเลยอีเหนาค่ะเพื่อนๆจ๋า สีสวยสดใสตลอดค่ะเพื่อนๆจ๋าสีพูดเลยนี่เลยค่ะเพื่อนๆยิ่งหน้าหนาวเนี่ยสวยจริงค่ะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหดู โอ้สูตรนี้เห็นผลจริงไหมคะแม่ก้อยเพื่อนๆดูนี่ไปเลยค่ะไม่เหลือเลยค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะแม่ก้อยขาบอนสียุบใบจริงไหมคะแม่ก้อยขานี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าจะเข้าหน้าหนาวนี่เขาจะทยอยทิ้งใบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เด็ดอย่างนี้เลยนะเด็ดให้จำๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนท่านไหนนะคะที่รักบอนสีนะคะหนูปลูกบอนสีนะคะช่วงนี้เข้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆจะพบว่าบอนสีของเพื่อนนะคะเริ่มทิ้งใบนะคะไม่สวยเหมือนเดิมนี้แม่ก้อยจะมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะในการแก้ปัญหานะคะบอนสียุบใบในหน้าหนาวแถมสูตรนี้นะคะยังทำให้บอนสีนะคะสีสวยสดใสตลอดทั้งปีกิ่งก้านแข็งแรงนะคะต้นอวบโตเร็วบอนสีนะคะสวยงามปิ๊งจนตะลึงด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักนะคะหัวใจของงานเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไข่หนึ่งฟองค่ะน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายแดงทรายขาวนะคะใช้ได้หมดเลยนะมะนาวค่ะนมเปรี้ยวค่ะเกลือนะคะโนโซเดียมกลูตาเมตจ้าเครื่องดื่มชูกำลังค่ะนี่ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะสูตรนี้นะคะกำจัดเชื้อราและแอนตี้แบคทีเรียได้ด้วยนะคะนี่หลงทิ้งมาทั้งชีวิตค่าน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งนะจ๊ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินค่ะรากระเบิดหัวไล่มดไล่หนอนกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงค่ะในพืชผักทุกชนิดได้เป็นอย่างดีแถมยังเร่งการติดดอกออกผลได้ด้วยนะเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสามารถใช้น้ำ อี เอ็ม ได้ใช้น้ำหมักผลไม้ทุกสูตรทุกตัวได้เลยนะคะไข่หนึ่งฟองมาเลยค่ะเพื่อนๆโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะต้นไม้พืชผักไม่งามค่ะสิ่งนี้เลยค่ะ นมเปรี้ยวค่ะที่มีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัสถึง
นะคะ
เก้าพัน ล้านตัวค่ะเพื่อนๆแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนักปลูกมือใหม่นะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเลี่ยงการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะสีโตเร็วใบใหญ่นะคะกิ่งก้านแข็งแรงต้นอวบค่ะเราใส่ลงไปนะคะสามฝานะคะเพื่อนๆหนึ่ง
จ้ะ บอลครับ
น้ำตาลทรายนะคะคืออาหารของจุลินทรีย์ค่ะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋าสามช้อนค่ะเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆจ๋าเราใส่ลงไปนะคะสองช้อนเลยค่ะไม่ใช่เพียงแต่บำรุงน้องบอนสีนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะมะเขือมะนาวมะละกอค่ะไม้ดอกนะคะไม้มงคลได้หมดเลยค่ะเกลือนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยหอยทากตัวเล็กตัวน้อยนะคะใส่เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยค่ะ
ค่ะ พริก
ตัวเร่งแบบธรรมชาติเลยค่ะกดเปรี้ยวๆนิดๆนะคะจากมะนาวเราใส่มะนาวลงไปนะคะหนึ่งลูกนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติเลยค่ะเปลือกนะคะใส่ลงไปด้วยนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนท่านไหนนะคะในคลิปนี้เนาะหนูไม่มีนมเปรี้ยวค่ะไม่ค่อยเพื่อนง่ายๆเลยเราใช้มะนาวอย่างเดียวค่ะได้เลยค่ะกดเปรี้ยวๆนิดๆกระตุ้นการเจริญเติบโตได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเราใส่นะคะน้ำยาล้างจานลงไปด้วยนะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะท่านไหนเนาะไม่รีบร้อนอะไรค่ะแม่ก้อยค่ะเพิ่มประสิทธิภาพสูงของฮอร์โมนไข่สูตรนี้นะเราหมักไว้นะคะสามวันเลยค่ะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่สูตรนี้นะคะเราใช้นะคะทุกสามวันนะคะเพื่อนๆสำหรับเป็นปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะคะเพื่อนๆสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะไหนที่พืชนะคะแตกยอดแตกใบใหม่นะเพื่อนๆไปฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆนะคะน้ำซาวข้าวค่ะ
ค่ะ นี่เลย จ้า เพื่อนคะ ขา คะ จ๋า ช่วงคะ
น้ำซาวข้าวนี่เขาจะเป็นน้ำยาเร่งนะคะน้ำยาประสานนะคะคืออะไรคะแม่ก้อย
จ๋า เป็น
คือการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของปุ๋ยและฮอร์โมนของเรานะกรอกใส่ขวดเลยค่ะนี่เศษน้ำอัดนมเหลือๆนะคะไม่ต้องเททิ้งค่ะของดีเช่นกันค่ะในฮอร์โมนไข่สูตรนี้นะคะเขาจะมีเปลือกมะนาวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่เปลือกลงไปก่อนนะจบในสูตรเดียวเลยค่ะ
นะคะ
รับผักงามทั้งสวนนะบอนสีไม่โตสักทีเลยค่ะแม่ก้อยขา
คะ
สัดส่วนนี้นะคะเพื่อนๆผสมนะคะขวดนะคะ
ต่อ
หนึ่งจุดสองห้า ลิตรหรือสองลิตรได้นะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ปิดฝาเลยค่ะปิดฝาไม่ต้องแน่นนะคะสูตรนี้นะคะเราหมักในช่วงแรกนะคะเขาจะมีแก๊สสูงเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่หมักไว้สามวันนะคะนี่เลยค่ะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะก็จะเริ่มขาวๆแล้วค่ะเพื่อนจ๋าไม่เป็นไข่อย่างตอนแรกนะ
สูงนะ นะ
มาดูวิธีใช้เลยนะคะครั้งนี้นะคะเราผสมนะคะกับน้ำซาวข้าวเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำธรรมดานะน้ำซาวข้าวคือยังไงคะแม่ก้อยก็คือน้ำซาวข้าวในช่วงเช้าเพื่อนไม่มีเราก็ตำข้าวใส่ลงไปหนึ่งถ้วยค่ะอย่างนี้เลยพอน้ำพร่องไปก็เติมน้ำสะอาดใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ขวดนี้นะคะแม่ก้อยหมักไว้สามวันแล้วค่ะเพื่อนๆเล็กและละเอียดมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าจะมีประสิทธิภาพสูงค่ะคือยิ่งหมักนานก็ยิ่งดีจริงๆค่ะครึ่งแก้วนะคะหนึ่งร้อยมลนะคะผสมต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสูตรนี้ท่านไหนเนาะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะการเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเคล็ดลับจากสวนดังเลยค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆลงไปนะสองช้อนค่ะเพื่อนๆหนึ่ง
ใส่ลงไป
สองอย่างนี้ยาล้างจานนะคะ เราใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะเพื่อนๆถ้าหนูปลูกต้นไม้หนูปลูกน้องบอนสีนิดหน่อยค่ะแม่ก้อยใช้นะคะอัตราส่วนดังต่อไปนี้สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะน้ำสะอาดนะคะเราใส่ไปนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ
จ๋า
ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อนๆนี่พืชงามจนตะลึงนะคะเราใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆขาสองช้อนนะคะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะ เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเราใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งปลูกกล้วยไม้ไปแล้วกล้วยไม้ของหนูค่ะแม่ก้อยค่ะเน่าเหลืองทั้งเป็นโรคใบจุดดำด้วยวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะก็คือไข่น้ำปลาผงชูรสนะคะแล้วก็ปีหมักรวมกันไว้นะคะเจ็ดวันสิบสี่วันค่ะแล้วก็ตากแดดก็จะแดงสวยปิ้งกันอย่างนี้เลยพ่นทางใบนะคะเราสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
แค่ นะ
บนใบใต้ใบนะคะช่วงที่พืชแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆมีช้างเผือกใบบัวต้นเล็กนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์จ๋าตะละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆ ที่เขียวๆนะคะอยากให้กัดแดงไวๆค่ะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้นะคะแล้วก็ทางดินค่ะมดหนอนแมลงเพลี้ยหอยทากค่ะตัวเล็กๆนะเรามองไม่เห็นนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะบัวแดงแดงวัวค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆค่ะเราผสมนะคะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ตักเลยค่ะมีแก้วก็ใช้แก้วเลยค่ะตระกูลอะโกนิมานะคะเราลดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ นี่อีพี่ค่ะเพื่อนๆ ภูค่ะลาดรถเลยกุมารทองเรียกทรัพย์นะคะหรือต้นมูลไลนะคะนี่ต้นสหเดชะค่ะเพื่อนๆจ๋าลาดรถนะคะไปที่กระถางไว้ค่ะเนี่ยปีกินนารีค่ะเพื่อนๆลาดรถเลยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนทุกคนใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นได้ด้วยนะไม้นะคะใช้ได้เลยป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะโอ้กล้วยไม้ไม่ก้อย งามมากค่ะทุกคน โอ้เพียบนะเพียบนะ <laughs> ฉีดพ่นสูตรนี้ไปที่วัสดุปลูกด้วยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากันแบบง่ายๆเลยค่ะนี่มะเขือไม่ก้อยติดผลอีกแล้วนะคะนี่แต่เจอฝนตกเยอะค่ะเชื้อราก็รุมอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยก็จะเกิดอาการอย่างนี้โอ้มะเขือไม่ก้อยดกจริงค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ หนอนผีเสื้อค่ะมาแล้วค่ะ ตัวบิ๊กเบิ้มกันอย่างนี้เลย ไล่แมลงนะคะเราก็มาฉีดพ่นตอนเย็นๆค่ำๆเลยนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะนี่ดูโรคแคนเกอร์ค่ะเพื่อนจ๋า โอ้สูตรนี้เห็นผลจริงไหมคะแม่ก้อยเพื่อนๆดูนี่ไปเลยค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะแม่ก้อยขาบอนสียุบใบจริงไหมคะแม่ก้อยขานี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าจะเข้าหน้าหนาวนี่เขาจะทยอยทิ้งใบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เด็ดอย่างนี้เลยนะเด็ดให้จำๆออกมาอย่างนี้เลยนะการกระตุ้นให้เขี้ยวเขานะคะ
ก็จะเป็นคะ
แทงออกมาใหม่ๆไวๆนะคะเพื่อนๆนี่คือช้างเผือกใบบัวนะเริ่มหน้าหนาวแล้วค่ะบอนสีเขาจะเริ่มเก็บสารอาหารต่างๆนะคะ
คะ
ไว้ที่หัวนะคะเนี่ยแม่ก้อยก็จะเห็นอย่างนี้เนาะแม่ก้อยก็เด็ดทิ้งเลยเนี่ย เนี่ยก้านเล็กๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเด็ดเลยค่ะ นี่แต่ละแม่กุสุมาเนี่ยอยากใบเหลืองๆเนาะทิ้งใบค่ะเนี่ยแล้วเขาก็พร้อมนะคะ แทงใบใหม่สวยปิ๊งกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องกังวลนะและเคล็ดลับที่ทำให้น้องบอนสีนะคะสวยทุกฤดูนะคะไม่ว่าจะร้อนหรือเข้าหนาวนะคะเตรียมสิ่งนี้มาเลยค่ะเพื่อนๆ จานมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก้อยเตรียมจานมาแล้วนะคะนี่ ทุกบอนเลยค่ะทำแบบนี้เลยค่ะใส่น้องบอนสีของเรานะคะไปในจานไปในชามหล่อน้ำเลี้ยงไว้แบบนี้เลยค่ะน้ำมาเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ลองที่ก้นกระถางอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะใช้น้ำ อี เอ็ม ได้นะคะ สองฝาค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไป นะคะใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนนะคะไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่มีน้ำ อี เอ็ม นะคะนักปลูกมือใหม่เลี้ยงบอนสีนะใส่สิ่งนี้นะคะใช้แทนได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งรากแบบง่ายๆนะคะทำให้น้องบอนสีนะจากที่ทิ้งใบใบเหี่ยวนะคะใบยุบเนาะ แทงใบใหม่อย่างง่ายๆค่ะนี่ เครื่องดื่มชูกำลังนะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งฝานะใส่ยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะใส่นะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะเนื่องจากแต่ดั้งแต่เดิมนะคะโบราณโบราณนะคะท่านปลูกบอนสีนะลงดินไว้นะคะพอเข้าหน้าหนาวนะคะเขาก็จะทิ้งใบนะคะเพื่อเก็บแร่ธาตุสารอาหารต่างๆนะคะไว้ที่หัวค่ะเพื่อนๆก็จะมีเคล็ดลับนี้เลยค่ะที่ทำให้น้องบอนสีนะคะยังสวยเสมอสวยทุกฤดูกาลนะคะที่ฮกหลงต้นนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆดู
ดู
นี่ดูสิเข้าหนาวก็ยังแทงหลอดแทงใบใหม่พึบพับกันอย่างนี้เลยต้องกังวลค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
น้องแทงใบใหม่มาแล้วค่ะเพื่อนๆเด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะใส่น้ำหล่อเลี้ยงไว้อย่างนี้ค่ะหน้าดินก็จะสดชื่นเสมอค่ะคือหน้าดินไม่แห้งค่ะคือถ้าหน้าดินแห้งปุ๊บน้องบอนสีก็จะนึกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเข้าแล้งแล้วนะคะเขาก็จะ
คะ
ทิ้งใบเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าคือเพื่ออะไรคะไม่ค่อยเพื่อความอยู่รอดของเขานะคะแต่ปัจจุบันเนาะนี่เราเลี้ยงบอนสีกันนะคะเพื่อความสวยงามอยากให้สวยอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ใช้เทคนิคนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะฉีดพ่นนะคะประจำด้วยนะคะฉีดพ่นขยันหน่อยนะคะฉีดพ่นทุกวันหรืออย่างน้อยนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นทุก สองสาม วันนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะเพราะว่าเพื่ออะไรคะแม่ก้อยเพื่อป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะคะบางทีใบที่ยุบยุบใบไม่สวยของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเจอเพลี้ยไฟไรแดงหรือหนอนผีเสื้อนะเขามากัดกินน้องบอนสีของเพื่อนๆค่ะ ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเลย เคล็ดลับที่ทำให้บอนสีนะคะ สีสวยเข้มอยู่เสมอ ไม่ยุบนะคะ ไม่ทิ้งใบ สวยทุกฤดูกาลนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยนะ เคล็ดลับเนาะ สำคัญเลยค่ะ ใช้จาน ใช้ชาม ใช้ขันนะคะ หล่อน้ำเลี้ยงไว้ที่ก้นกระถางแบบนี้เลยนะคะ ทุกกระถางค่ะแม่ก้อยก็ใช้จานใช้ชามนะคะ หล่อน้ำเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ยอย่างนี้เลย นี่เท้าสหัสเดชะค่ะเพื่อนๆดู ใบใหม่เพียบเลยพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อ๋อสวยทุกกระถางใช้สูตรนี้เลยจ้า แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ หนาวแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ